มีกบกระโดดด้วยครับเมื่อกี้ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะครับ ใบเขาจะออกสีแดงๆที่ขอบนะครับนี่เดี๋ยวผมถอนให้ดู ขาด ต้นใหญ่มาก สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูไม้น้ำตามธรรมชาตินะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เขาเอาไว้เลี้ยงวัวนะครับนี่เป็นรั้วเอาไว้เลี้ยงวัวนะครับนี่ เราก็จะมาดูไม้น้ำตาม ธรรมชาติริมน้ำแถวนี้ครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นไร่นานะครับ เราก็จะไปดูเหมือนกันครับว่าจะมีต้นอะไรบ้าง งั้นเราไปชมกันเลยครับผม นี่คือสระที่เราจะมาดูไม้น้ำกันนะครับธรรมชาติ ว่าเขาจะมีไม้น้ำอะไรบ้างนะครับในที่นี่ น้ำนี่ก็จะล้นออกไปตรงไร่นาแล้วนะครับ ฝนตกบ่อยมาก อันนั้นเป็น ปลาคาร์ฟนะครับที่ผมเอามาปล่อยไว้นะครับตัวใหญ่มาก นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่กินน้ำของวัวนะครับ เราก็จะมาตามหา ตามริมน้ำอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอต้นอะไรบ้างนะครับ เราต้องลองหาดู อันนี้ก็จะเป็น จอกหูหนูนะครับ ก็จะมีลูกปลา ว่ายขึ้นมา อยู่บนผิวน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็น ไม้หนามเหมือนกันนะครับต้นนี้ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ สามารถเลี้ยงในน้ำได้นะครับ ลักษณะใบก็จะเป็น พอเวลาอยู่ในน้ำก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกต้นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินหาไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ของเรานะครับเอามาเก็บมีถังแล้วก็เสียมนะครับ น้ำก็จะขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ มีกบกระโดดด้วยครับเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็น ไม้น้ำเหมือนกันนะครับเป็น ผักกูดเขากวางนะครับนี่ สวยเหมือนกันนะครับนี่เป็นใบน้ำแล้วนะครับ เหมือนเฟิร์นเลยครับผม เป็นผักกูดน้ำนะครับ ลักษณะใบเขาก็จะมีหลายแบบนะครับใบน้ำ นี่ครับสวยมาก เอาไปทำตู้ชื้นหรือว่าตู้ไม้น้ำก็ สวยเหมือนกันนะครับ นี่ครับต้นที่ผมให้ดูเมื่อกี้ ใบน้ำเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีต้นใหญ่เลย เนี่ยครับ ลักษณะนี้เลยครับ ใบเขาจะยาวๆนิดนึงใครรู้ก็ช่วยบอกชื่อเขาด้วยนะครับ อันนี้เป็น น่าจะเหมือนกันครับ แต่ว่าออกสีแดงๆเดี๋ยวลองเดินหาไปดูเรื่อยๆครับ ไม่รู้ว่าจะเจออีกไหมนะครับ ต้นอะไร อันนี้ก็ไม้น้ำเหมือนกันนะครับไม่รู้ชื่ออีกแล้ว นี่ครับ มีเยอะมากเลยนะครับ ในน้ำ ก็จะมีลูกปลาที่ว่ายมาหาด้วยนะครับ มาต่อกันเลยนะครับอันนี้คือต้น ไซลิสนะครับแต่ว่าโดนวัวกินแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับแต่ว่า เป็นไซลิส ไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกันครับว่าสายพันธุ์ไหน อันนี้เป็นต้นกระดุมครับ กระดุมใบใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมถอนให้ดู นี่ครับ ต้นนี้ก็จะเลี้ยงในน้ำได้นะครับเนี่ยต้นข้างๆต้นกระดุม อันนี้ก็ต้นไม้น้ำเหมือนกันนะแต่ว่าไม่รู้ชื่อเหมือนกัน นี่ครับต้นกระดุม สวยมาก กระดุมค่อนข้างเลี้ยงยากนะครับ เอาไว้ที่เดิม เดี๋ยวเราเดินหากันต่อนะครับ มีต้นสีแดงๆด้วยไม่รู้ว่าเลี้ยงในน้ำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไปให้ดูนะครับ เราข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะครับเราข้ามมาฝั่งรั้วเนี่ยเรามาเจอไม้น้ำ นี่ครับ ต้นไซลิสนะครับ นี่ กำลังเป็นต้นเล็กๆนะครับแล้วก็พวกกระดุม ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะครับ เหมือนเดิมครับไม่รู้จักชื่อครับ ไม่รู้จักสกุลนะครับแล้วก็ใส่ SP ไปก่อน อันนี้ต้นอะไรไม่แน่ใจนะครับ เป็นต้นเดี่ยวๆขึ้นมาเลยนะครับ เหมือน ต้นอะไรวะ คล้ายๆหญ้ากระดาษแต่ว่าไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวต้องลองเอาไปเลี้ยงในน้ำดูนะครับ นี่ครับ พืชเล็กๆไม้น้ำเล็กๆก็จะ โตขึ้นมา อันนี้ก็พวกกระดุมเล็กๆนะครับ เยอะมากเลย ยังเป็นต้นเล็กอยู่นะครับ ไซลิส อันนี้อีกหนึ่งต้นนะครับต้นใหญ่ ลำต้นก็จะออกแบบ เดี๋ยวผมถอนให้ดู อ้าวขาด เดี๋ยวต้นใหม่นะครับ หาดูแป๊บนึง เอาต้นนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเขาจะออก ที่โคนเขาจะออกแดงๆนะครับแล้วก็ไปสีเขียว ที่ปลายใบนะครับอันนี้เป็นต้นบกนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเลี้ยงในน้ำนะครับ นี่ครับผม ก็จะสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวต้องลองเอาไปเลี้ยงในน้ำดู ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเดินไปดูกันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราก็ลอง เก็บไปเลี้ยงดูเหมือนกัน นี่ครับ เหมือนหญ้าหัวไม้ขีดนะครับ คล้ายๆแต่ว่าไม่รู้ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองเก็บไปเลี้ยงดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้น เนี่ยมีลายด้วย ปลายใบจะออกสีแดงๆด้วยนะครับ เพราะว่าโดน แสงแดดธรรมชาตินะครับโดนเต็มๆน้ำก็ค่อนข้างใสอยู่นะครับ นี่ ปลายใบสีแดง สวยมากครับ เรามาเจออีกแล้วนะครับนี่เป็นหญ้าวิวิพาร่านะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนนะ แต่ว่าเขาจะออกลูกที่ปลายใบนะครับ คนละตัวกับที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับไอ้นี้จะเป็นตัวนี้ ไหนล่ะ ตัวนี้นะครับ จากคู่ เดี๋ยวลงน้ำมันจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามันเป็นคนละตัวนะครับนี่ อันนี้จะเป็นใบแข็งๆนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นใบนิ่มๆหรือว่าเป็นเพราะใบน้ำหรือเปล่าแต่ว่าคนละตัวนะครับคล้ายๆกัน สวย ตัวนี้จะเป็น ออกดอก ออก แตกลูกที่ปลายใบ แต่ว่าอันนี้จะเป็น เหมือนมีดอกครับ เหมือนหญ้าหัวไม้ขีด นี่ครับอันนี้เป็นหญ้าวิวิพาร่านะครับนี่ เดี๋ยวเราลองไปเลี้ยงดูนะครับ นี่ก็จะเป็นปลาคาร์ฟที่ผมเอามาปล่อยไว้นะครับตัวใหญ่มาก ตัวสีส้มนะครับ นี่ กำลังว่ายน้ำไป ตัวใหญ่มาก ไม่เจอละ โอเคครับ เรามาเดินหาแถวนี้กันนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่า มีต้นอะไรเนี่ย ต้นคล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นบัวครับเนี่ย ใบน้ำนะครับ เดี๋ยวผมถอนขึ้นมาให้ดู นี่ครับ ใบสวยอยู่นะครับ เดินหากันต่อครับผม น้ำลึกนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นบัว นี่เรามาดูบัวอีกครั้งนะ ใบเขาจะเป็นลายๆนะครับ สวยเหมือนกัน เราเอาไปเลี้ยงดีกว่า ส่วนมากก็จะเจอต้น ที่ผมให้ดูตอนแรกครับเนี่ย อยู่ ทั่วสระเลย เดี๋ยวเราไปดูในนากันต่อนะครับ ตอนนี้เราก็จะอยู่ที่ทุ่งนาแล้วนะครับ เรามาเจอต้นไม้น้ำอีกแล้วครับ นี่ครับ นี่คือต้นไซลิสนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่า เป็นสกุลอะไร นี่สวยมากเลย น่าจะยังเป็นใบบกอยู่นะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูอีกครับ สักครู่ครับ น้ำเพิ่งลด ก็เลยจะมีไอสีแดงๆอยู่นะครับ ไม่ใช่ต้นเขานะครับ เป็นเหมือน คราบน้ำอะตะไคร่อะ น้ำเพิ่งลดนะครับ นี่มี3ต้นนะครับตรงนี้ แต่ว่าก็น่าจะมีทั่ว ท้องนาเลยครับ ต้นจะเป็นสีเขียวๆนะครับ ต้นใหญ่กว่า ตรงที่อยู่สระนะครับ มี3ต้น เราเก็บไปด้วยเลย อันนี้ก็ไม้น้ำนะครับ ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน เหมือนผักขยงนะ เส้นใบเป็นหยักๆนิดนึง เดี๋ยวเราเก็บต้นไซลิสก่อนนะครับ 3ต้น นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผักกูดเขากวางเหมือนเดิมนะครับ เยอะมาก น้ำเพิ่งลดนะครับ อยู่ตาม ตลิ่งน้ำ ชายน้ำ อันนี้ก็จะเป็นไม้น้ำเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนเดิม แต่ว่าก็เลี้ยงในน้ำได้ นี่ก็จะเป็นพวกไม้น้ำที่ขึ้นอยู่ตามทุ่งนานะ มีหลายสายพันธุ์มาก อันนี้เป็นกระดุมฝอยนะ กระดุมฝอยนะครับ โอ้โห ต้นใหญ่มาก ยาวมาก มีดอกแล้ว แหวกดูครับผม อันนี้เป็น โลทาร่าบอนไซใบน้ำ อันนี้คล้ายๆผักขยง ใบเป็นหยักๆเรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างมีเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน แต่ว่าเลี้ยงในน้ำได้สวยเหมือนกันนะครับ จะเป็นใบเล็กๆประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นใบน้ำแล้วนะครับ เราก็จะเก็บไปเลี้ยงเหมือนกัน อันนี้ก้านธูปนะครับ นี่ ก้านธูปใบน้ำก็จะมีตะไคร่นิดหน่อย นี่ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เรามาจากตรงนั้นนะครับ นี่ เราจะเดินมาสำรวจกัน อันนี้ก็จะเป็นไม้น้ำอีกหนึ่งชนิดนะครับ ต้นใหญ่เหมือนกัน ต้นใหญ่มาก ใบเขาจะออกสีแดงๆที่ขอบนะครับ นี่ ใบใหญ่มาก ต้นใหญ่มาก ใบจะออกแหลมๆ นี่ครับ ต้นใหญ่มาก ดูครับ อันนี้คือน้ำเพิ่งลดนะครับ น้ำมาจากสะพานตรงนู้น นี่ครับ ไม้น้ำก็จะเกิดตามทุ่งนาแบบนี้นะครับ มีเยอะมาก แต่ว่าผมก็ไม่รู้จักสายพันธุ์เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ใช่นักวิชาการหรือว่านักวิจัยนักวิ อะไรต่างๆนะครับ ผมไม่รู้จักนะครับ ผมก็ เป็นมือใหม่นะครับ ที่กำลังศึกษาเรื่องไม้น้ำอยู่ ครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้หรือว่า จะทักเข้ามาพูดคุยใน Facebook หรือว่าอะไรต่างๆก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ที่คอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ